ทำเกมยิงลูกโป่งใน Scratch เกมนี้ผู้เล่นต้องใช้เมาส์ลากเป้ายิงปืนไปที่ลูกโป่งและคลิกเพื่อยิงลูกโป่งให้แตกเพื่อสะสมคะแนน ส่วนที่ 1 เป้ายิงปืน เตรียมเป้ายิงปืนของผู้เล่นให้พร้อม แล้วไปใส่โค้ดกัน โค้ดที่ 1 ตั้งค่าเริ่มต้น เมื่อคลิกที่ธงเขียว ให้เป้ายิงปืนไปอยู่ในตำแหน่งเริ่มต้นที่เราต้องการ โค้ดที่ 2 เป้ายิงปืนขยับตามเมาส์ เมื่อเป้ายิงปืนถูกคลิก ให้เป้ายิงปืนขยับไปตามตำแหน่งของเมาส์ ให้เป้ายิงปืนอยู่ที่ layer บนสุด และทำซ้ำแบบนี้ตลอด ลองทดสอบกัน เมื่อผู้เล่นคลิกที่เป้ายิงปืน เป้ายิงปืนจะขยับตามเมาส์ของผู้เล่นแล้ว ส่วนที่ 2 ลูกโป่ง เตรียม costume ลูกโป่งปกติ และ costume ลูกโป่งแตกอย่างละ 1 costume แต่ในที่นี้เราจะใช้ลูกโป่งแตก 2 costume นะ ถ้าพร้อมแล้วไปใส่โค้ดกัน โค้ดที่ 1 ตั้งค่าเริ่มต้น เมื่อคลิกที่ธงเขียว ให้ตั้งค่าคะแนนเป็น 0 ทำการซ่อนลูกโป่งไว้ สุ่มเวลารอ ระหว่าง 0.1 ถึง 1 วินาที ให้ทำการโคลนลูกโป่ง และทำซ้ำแบบนี้ตลอด โค้ดที่ 2 ลูกโป่งลอยขึ้น เมื่อทำการโคลนลูกโป่ง เปลี่ยน costume เป็น costume ลูกโป่งปกติ ให้ลูกโป่งปรากฏตัวขึ้น เปลี่ยนเฉดสีสุ่มตามค่าที่ต้องการเพื่อเพิ่มสีสันของเกม ให้วัตถุทำการสุ่มตำแหน่ง ตั้งค่า Y บริเวณด้านล่างของเวที เปลี่ยนค่า Y ทีละ 5 ให้ลูกโป่งค่อยๆลอยขึ้น ทำแบบนี้จนกว่าค่า Y จะอยู่บริเวณด้านบนของเวที แล้วจึงลบการโคลนนี้ ลองทดสอบกัน ลูกโป่งของเราจะทำการสุ่มเฉดสีตามที่เราตั้งไว้ ลอยจากบริเวณด้านล่าง ขึ้นไปสู่บริเวณด้านบน และทำการสุ่มตำแหน่งที่จะเกิด โค้ดที่ 3 ผู้เล่นยิงลูกโป่งได้ เมื่อทำการโคลนลูกโป่ง เมื่อทำการคลิกเมาส์ และวัตถุโดนที่เป้ายิงปืน ให้เปลี่ยนคะแนนทีละ 1 ทำเสียงลูกโป่งแตก เปลี่ยน costume เป็นลูกโป่งแตกขั้นที่ 1 รอเสี้ยววินาที เปลี่ยน costume เป็นลูกโป่งแตกขั้นที่ 2 รอเสี้ยววินาที แล้วจึงลบการโคลนนี้ และทำซ้ำแบบนี้ตลอด ลองทดสอบกัน เมื่อผู้เล่นขยับเป้ายิงปืนไปคลิกที่ลูกโป่ง ลูกโป่งก็จะแตก และผู้เล่นจะได้คะแนนเพิ่มขึ้นทีละ1คะแนน เพียงเท่านี้เกมยิงลูกโป่งของเราก็เสร็จสิ้นแล้ว หวังว่าทุกคนจะทำได้นะ พัฒนาต่อไป YOUNGDEV